สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่สามนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเมื่อวานนี้ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงแนวทางให้นะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เมื่อวานนี้พอดีว่าน้องแอดไปทำ โอ ที นะครับน้องเลยไม่สะดวกนะครับที่จะลงแนวทางนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับในรอบไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับตัวเลขไม่โดนใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ท่านใดนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับเนาะก็ บ้านนี้ก็ถือว่าแอดมินใจดีนะครับลองเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับ ลาวสตาร์ของเราวันนี้นะครับพี่ๆตัวเด่น ตัวเด่นที่ผมได้นะครับ ผมให้เด่นไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับ สามตัวศูนย์หกเก้านะครับผม นะครับ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นนะครับ เด่นให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูด สายรูดให้ไปที่หนึ่งนะครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าหกนะครับ อืมนะครับห้าหกห้าแปด จะเขียนห้าเก้ายังมาห้าหกอีกนะครับหรือจะออกห้าหก อันนี้ห้าเก้านะครับพี่พี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ห้าหนึ่ง เก้านะครับ หนึ่งเก้า ห้าหก หนึ่งหกนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่าถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังคายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ